สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ผมนัทนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกางเกงยีนครับ เป็นกางเกงยีนอีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมก็มีสะสมไว้เพียงตัวเดียวนะครับ ยี่ห้อนี้ผมสะสมไว้เพียงตัวเดียวนะครับ ก็คือยี่ห้อ Justin นะครับ Justin ตัวที่ผมสะสมเนี่ยเป็นรุ่น ยี่สิบเอ็ด ออน ขากระบอก มาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ รุ่นนี้เป็นรุ่น ยี่สิบเอ็ด ออน หนาสุดของ Justin นะครับ เป็นรุ่น วันเวย์ นี่ แต่นะครับ ยี่สิบเอ็ด ออน ตัวนี้นะครับ เป็นผ้าเหมือนไม่หนามากนะ ใส่ได้บ้านเราอากาศบ้านเราใส่ได้ ริมแดง นี่คือขากระบอก นี่ทรงเดิมๆเลยนะ แต่แต่แข็ง เนี่ยดูสิ ผมพับนี่แบบอย่างนี้เลยอะ ยี่สิบเอ็ด ออน ตัวนี้ก็ เกือบเกือบกิโลอ่ะ ครึ่งกิโลได้มั้ง ตัวเนี้ย เนี่ย เดิมๆ ดูผ้าข้างในสีจะค่อนข้างทอเข้ม เพราะว่าเป็นเนื้อผ้า ยี่สิบเอ็ด ออน ตัวนี้ฮะ ยี่สิบเอ็ด ออน เรามาดูดีเทลกัน ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใส่เพราะเป็นขากระบอก เพราะส่วนใหญ่ผมใส่ผมจะใส่เป็นขากระบอกเล็ก อ่า ที่ผมใส่แต่ขากระบอกนี่ผมก็จะไม่ คือแทบไม่ค่อยได้ใส่ ภายในนะครับ ก็ ก็จะ นี่บอกรุ่นของเขาตรงนี้ ตัวนี้เป็น เอล ยี่สิบเก้า เพราะผมใส่กางเกง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ผมใส่ได้สามไซส์ สำหรับใครที่กำลังมองหากางเกงอยากได้ผ้าดิบหนาๆนะครับ ตอนนี้ก็จะมี Justin นะครับ ที่ราคาไม่แพง มีแม็ก สิบเจ็ด ออน สิบแปด ออน ถึง ยี่สิบเอ็ด ออน ราคาแบบไม่เกิน สามพัน แต่แม็กเนี่ยถ้าเกิดเป็น สิบแปด ออน ตอนนี้ก็จะเกือบเกือบสี่ สี่พันกว่าบาทนะ ถ้าเป็นแม็ก สิบแปด ออนนะตอนนี้ แต่ตอนนี้คือ ยี่สิบเอ็ด ออนเนี่ยเป็นรุ่น ยี่สิบเอ็ด ออนที่ ที่ว่าถูก ถูกเลยก็ว่าได้คือตัวนี้เลยนะ Justin รุ่นนี้เลย ถามหลายคนอาจจะบอกว่า อุ้ยใส่สิบเจ็ดออนบ้านเราก็ร้อนแล้วนะ สิบแปดออนบ้านเราก็ร้อนแล้วนะผมก็ว่าสิบแปด ยี่สิบเอ็ดกับสิบแปดออนมันไม่หนีกันมากนะผมก็ว่ามันใส่กันมันก็โอเคนะครับในในในความรู้สึกผมนะที่ผมเคยใส่แบบอากาศร้อนๆเลยเปรี้ยงๆเลยใส่ออกออกตลาดอะไรเงี้ย ผมก็ว่าสิบแปดออนหรือยี่สิบเอ็ดออนเนี่ยผมก็ว่ามันก็ไม่หนีกันมากนะ กระดุม ตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นกระดุมหมดเลยนะ กระดุมเขาก็จะปัก ปั๊มโลโก้ ทุกเม็ดเลย แล้วส่วนกระดุมภายในนะครับก็จะ นี่เขาจะเขียนว่า Justin หมดทุกเม็ดเลยเหมือนกัน เห็นไหมฮะ เขาจะพิมพ์ว่า Justin หมดเลยนะทุกหมุดเลยนะหมุดตาม กระเป๋า เนี่ยอันนี้คือของแท้ คือหมุดตามกระเป๋าเนี่ยใส่ไม่ใส่นานขี้เกลือจะขึ้นแล้วเนี่ย แต่ยอมรับว่าเป็นผ้าที่ค่อนข้างที่จะหนา นะครับ ป้ายเนี่ย หนังนี่อย่างหนาเลยครับเหมาะแบบเหมือนเข้ากันกับยี่สิบเอ็ดออนเลยนะบ่งบอกด้วยว่าเนี่ยฉันมีความหนามากก็จะมีเย็บตรงนี้ด้วยเป็นสัญลักษณ์บอก นี่ ก็ฝากไว้อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า Justin มียี่สิบเอ็ดออนไหมนะฮะเป็นดีไซน์ทรงสวยเลยนะเนี่ยใส่พับขา ใส่พับขาโชว์ริมนะครับ ตัวนี้ได้มาอายุน้อยยังไม่ค่อยได้ใส่ ส่วนมากผ้าสิบเจ็ด สิบแปดออนยี่สิบเอ็ดออนผมจะไม่ค่อยใส่เพราะอากาศบ้านเรามันร้อน ผมจะใส่อยู่แค่สิบสาม สิบสี่ถึงสิบหกออนผมจะใส่อยู่ประมาณนี้ นี่ แข็งเอาเรื่องอยู่นะค่อนข้างจะแข็งอยู่นะสำหรับใครที่เล่นผ้าดิบจะจะเข้าใจแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยใส่ผ้าดิบเลยเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ้ยทำไมมันแข็งขนาดนี้ทำไมมันหนาขนาดนี้ นะครับก็ก็เป็นธรรมดาของผ้าที่มีความ ทอที่หนาขึ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยรายการสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะ ว่าผมจะเอา ยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนใหม่ๆหรือว่าที่ผมมีไว้ในตู้หาเจอตัวไหนผมก็จะนำมารีวิว นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหากางเกงยีนมีขายทั่วไปครับตามช็อป Lazada เอ่อ ตัวนี้ Shopee Shopee ก็มีนะ Shopee ก็มีขายเหมือนกันสำหรับใครที่มองหาอยากได้แบบผ้าดิบหรือว่าผ้าออนผ้าหนาๆสักตัวหนึ่งเอามาลองใส่ดูว่าเฮ้ยผ้าออนยี่สิบเอ็ดออนมันหนาขนาดไหนอยากจะลอง ด้วยที่ราคาไม่แพงตอนนี้ Justin นะก็ก็ก็โอเคเลยสำหรับผมเคยลองใส่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ